Ladies and gentlemen, may I have your attention?
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nemesis Trader นะครับ แต่วันนี้เรามากับโบรก Exnova นะครับ เป็นโบรกที่มาใหม่มีทีม support ไทยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ซึ่งการประสานงานการดำเนินการต่างๆเนี่ยทางแอดมินไทยช่วยเหลือได้เต็มที่นะครับ ทดลองเทรดโบรกนี้ได้ที่ลิงก์นี้เลย หรือสแกนได้ทันทีเช่นกัน นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโบรกนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง สำหรับสิ่งสำคัญอันดับแรกๆนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องรู้ว่ามีฟังก์ชันมีโหมดอะไรหรือเปล่าในที่นี้เขามีโหมดสายฟ้านะครับ โหมดสายฟ้าเนี่ยเป็นโหมดที่มีความว่องไวสูงมากๆทำกำไรได้รวดเร็วนะครับ ซึ่งโหมด BinaryOption ก็จะเป็นโหมดสาย Option ทั่วๆไปนะครับ พวกดิจิตอลพวกนี้ก็เช่นกัน ส่วนพวกนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติม สามารถมาทดลองใช้เทรดดูได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองดูตัวส่วนของโหมดสายฟ้ากัน สำหรับโหมดสายฟ้าเนี่ย เขาจะจบงานได้ภายใน 5 วินาทีเท่านั้น นะครับ ซึ่งมันว่องไวมากๆ อย่างอันนี้เทรนขึ้น กดขึ้น นับถอยหลังเพียง 5 วิ เห็นไหมครับ สามารถทำกำไรได้ง่ายๆ และรวดเร็วประมาณนี้เลย นะครับผม ซึ่ง ก็ต้องบอกตามตรงว่าต้องมีพื้นฐานในการเทรดทั่วๆไปมาบ้างแล้วนะครับ ถึงจะเทรดได้ดีและทำกำไรได้รวดเร็วนั่นเอง สำหรับการสนับสนุนนะครับ ก็อย่างที่เราว่ากันไปนะครับ เป็นโบรกเปิดใหม่ที่มีทีมแอดมินไทยเนี่ยคอยช่วยเหลือดูแล นะครับ ซึ่งก็เป็นช่องสนับสนุนสามารถ คุยผ่านในแอปได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกข่าวต่างๆ นานา แล้วทีนี้เนี่ยอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำการแอดไลน์เพื่อที่คุยกับแอดมินไทยโดยตรงได้เลยนะครับ ให้เขาช่วยดูแลเราได้ทันทีอย่างใกล้ชิด นะครับผม ในช่องทางนี้นั่นเอง คอนเซปต์เขานะครับเขาบอกว่า Exnova เนี่ยแค่กล้าก็ชนะแล้ว นะครับ สุดยอดมากๆ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ทาง Exnova เนี่ยเขามีการให้ค่าคอมสำหรับคนที่แนะนำนะครับ เป็นการร่วมมาเป็น partner กันเนี่ยสูงถึง 50% ซึ่งใครอยากจะได้สูงถึง 50% เนี่ย สามารถ เข้าไปที่ลิงก์อันนี้ หรือสแกนอันนี้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนในเว็บไซต์ได้เลย นะครับผม และสำหรับท่านไหนที่สนใจเรื่องการเทรดอยากเรียนรู้การเทรดเนี่ย ที่ Nemesis Trader ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ